สวัสดีครับโบ๊ทฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ วันนี้โบ๊ทจะพามาชมชุดแต่งที่เป็น อุปกรณ์เสริมของ Next Gen Everest นะครับ สามารถใส่ได้ทุกรุ่นเลย อันนี้จะเป็นสเกิร์ตของคาโตะนะครับ สามารถใส่ ครอบไปกับกันชนหน้าเดิมได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงหรือเจาะอะไรเพิ่มเลย มาที่กันชนด้านหน้านะครับ ตัวกันชนด้านหน้าจะอยู่ใต้เซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีปัญหาอะไรกับเซ็นเซอร์เดิมของรถเลยครับ ตัวเพจสีแดงนี้เราสามารถเลือกติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลย ตัววัสดุนะครับเป็น ABS ตัวนี้มีรับประกัน 1 ปีให้ด้วยนะครับ <coughs> การติดตั้งจะเป็นการครอบทับและติดกับกาว 3M นะครับ โดยที่ขอบทั้งหมดอ่ะจะมียาง เอาไว้กันรอยกันกระแทกนะครับ ตัวงานเป็นพลาสติก ABS นะครับ งานสีมีรับประกัน 1 ปีด้วย ตัวสเกิร์ตตัวชุดนี้นะครับจะมีหน้าหลัง มาคู่กัน เดี๋ยวเราไปชมสเกิร์ตด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าครับ มาชมกันที่ด้านหลังนะครับ ตัวสเกิร์ตคาโต้นะครับ อยู่แนวสเกิร์ตนะครับจะอยู่ด้านล่างของเซ็นเซอร์ทั้งหมดของรถคันนี้เลย ข้อดีเลยก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องเซ็นเซอร์ผิดพลาดหรือว่าระบบช่วยเบรกหรือว่าระบบต่างๆของรถฟอร์ดนะครับ สบายใจได้ในเรื่อง เซ็นเซอร์เลย เพราะว่าจะอยู่ใต้สเกิร์ตทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะครับ ตัวสเกิร์ตจะมาพร้อมกับท่อหล่อนะครับ เป็นท่อคู่สองข้าง แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจตอนนี้ครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ ออกรถพร้อมกับชุดสเกิร์ตนี้เลย ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม ครับก็ถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากตกแต่งรถ Ford Next Gen Everest คันนี้นะครับ แบบนี้ไม่ว่าจะสีอะไรรุ่นไหนนะครับ สามารถ สอบถามโบทได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0877978043 หรือเข้ามาหาโบทได้ที่ Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ อยู่ตรงวงเวียนพระราม 5 นี้เลยครับ เส้นถนนนครอินทร์ที่จะเลี้ยวซ้ายไปเดอะวอล์คครับ ยังไงแวะเข้ามาติดต่อโบ๊ทแนะนำให้เข้ามาแล้วก็บอกว่ามาหาโบ๊ทได้เลยครับผมโบ๊ทอยู่จันทร์ถึงเสาร์บางวันเป็นเวรวันอาทิตย์ด้วยยังไงโทรหาโบ๊ทได้เลยครับผมยังไงโบ๊ทฝากเบอร์แล้วก็รถ Ford Next Gen Everest คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ